สวัสดีครับพี่น้อง ผมเบียร์ซ่าบ่าวอุบลครับผม เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาลองสนูคัน 130 เซนครับ ใบพลาสติก 12 มิลครับ หัวหวายเนาะครับเนาะ หัวกระสุนครับ ใบถักเกลียวกันเข้าขาดครับ แล้วก็ประกับลานครับผม ใส่ประกับลานให้เนาะ ตัวนี้เป็นเหล็กถ่วงไว้แกว่งครับ คันมันเบามันแกว่งยากครับผม เดี๋ยวมาลองฟังเบิ่งครับพี่น้อง แกว่งเบาๆ ก่อนนะครับเนาะ ผมก็ว่าคันอยากแข็งจักหน่อยครับ สำหรับผู้มักเร็วๆ สายลั่นๆ ครับ เสียง เบิ่งมือผมครับ บ่ได้แกว่งเร็วครับ ครับผมพี่น้อง ก็เสียงก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งงานสนูอีกเทื่อนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ กับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิมีเฮ็ดออกมาให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ มีว่าวแหน่ สนูแหน่ครับ เสียงก็ประมาณนี้เนาะ คัน 130 ครับ คันอยากออกแข็งครับ ผู้ใดมักลั่นๆ ก็ต้องคันแบบนี้ครับ แต่ผู้ใดมักช้าลงมาก็เดี๋ยวขูดคันออกจักหน่อยนะครับเนาะ สำหรับผม ผมว่ามันยังเร็วอยู่ ก็สิแต่งลงอีกจักหน่อยครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ สวัสดีครับ